สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ กลุ่มสาระเศรษฐศาสตร์นะคะ วันนี้จะมาทำการนำเสนอ การออกแบบการเรียนรู้ และการจัดทำแผน การจัดการเรียนรู้สังคมศึกษาในระดับประถมศึกษานะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักสมาชิกในกลุ่มของพวกเราก่อนนะคะ คนแรกนะคะ นางสาวจินวราคำจันทร์ค่ะ คนที่สองนะคะ นางสาวเบญจมาศแสวงสุข คนที่สามนะคะ นางสาวชุติมาปานเพชร สี่ นางสาวอาทิตยาบุญเลื่อน ห้า นายธนดลมุสิกา หก นางสาวทิติมาป้องกัน เจ็ด นายสันติภาพชัวจิต แปด นายณัฐพลรูนันท์ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูกรณีศึกษากันก่อนนะคะ กรณีศึกษานะคะ การใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่าค่ะ ปัญหาที่ต้องการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เรามาดูปัญหาที่พบก่อนนะคะ คือนักเรียนใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่า นักเรียนใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่า เรื่องโรงเรียนพอเพียงในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ นี่คือหน้าตาการออกแบบการเรียนรู้เพื่อการแก้ไขปัญหาการเรียนการสอนของพวกเรานะคะ รายวิชาเศรษฐศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า ณวัดวิถีสู่เศรษฐกิจพอเพียง เรื่องโรงเรียนพอเพียงนะคะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในการที่เราออกแบบการเรียนรู้นะคะ ก็จะสามารถดูได้ในหลักสูตรให้สอดคล้องกับเรื่องที่เราออกด้วยนะคะ คือเราก็เลือกเราเลือกมานะคะ มาตรฐานตัวแรกนะคะ ก็คือมาตรฐานส สามจุดหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัวชี้วัดตัวข้อที่สองนะคะ คือประยุกต์ใช้แนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในครอบครัว โรงเรียน และชุมชนค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นสาระการเรียนรู้ที่จะออกแบบการเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับประเด็นหลักประเด็นรองที่จะสอนจากสาระแกนกลางในหลักสูตรให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดและปัญหาที่ต้องการแก้ไขค่ะ ข้อที่แรกนะคะ ข้อแรก หนึ่ง การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างมีคุณภาพ ประสิทธิภาพและคุ้มค่าค่ะ ข้อสองนะคะ หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีดุลยภาพค่ะ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อค่ะ หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร นักเรียนสามารถสื่อสาร มีปฏิกิริยาทั้งกับเพื่อนและคุณครูได้ดีนะคะ สอง มีความคิดนะคะ มีความสามารถในการคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ มีความคิดที่แบบแปลกใหม่ สาม มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ก็จะมีเหมือนกันค่ะ สามข้อด้วยกันก็คือ เราต้องมีวินัย แล้วก็มี เราเรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับโรงเรียนพอเพียงนะคะ เราก็ต้องมีการอยู่อย่างพอเพียงนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ทุกคนต้องมีการใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ อ่ะ เรามาดูการออกแบบให้สอดคล้องกับไตรยางศ์การศึกษาค่ะ ก็จะมีจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ objective นะคะ แล้วก็จะมีการวัดประเมินผล evaluation นะคะ จุดมุ่งหมายของการเรียนรู้ และมีการวัดประเมินผล evaluation นะคะ อืม เรามาดูตัวจุดประสงค์การเรียนรู้ object กันก่อนนะคะ ก็คือให้นักเรียนบอกวิธีการประยุกต์ใช้เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต ประจำวันทั้งครอบครัวโรงเรียนและชุมชนได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว K นะคะ ข้อสองนะคะ นักเรียนนะคะสามารถนำความรู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ และ สาม นักเรียนตระหนักถึงคุณค่าความพอเพียงและการประยุกต์ใช้ในครอบครัวชุมชนและโรงเรียนค่ะ การวัดประเมินผลนะคะ ก็จะมีการวัดความรู้เนาะ มีตัว K คือวัดด้วยการสอบ เครื่องมือที่ใช้นะคะ คือข้อสอบเกณฑ์ผ่านนะคะ ก็คือ ห้า คะแนนขึ้นไปค่ะ วัดทักษะก็คือตัว P นะคะ ตัวที่เกี่ยวกับ Practice นั่นเอง ก็วัดด้วยการสร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมาค่ะ เกณฑ์การวัดก็คือมีการสร้างสถานการณ์จำลองให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และ สาม นะคะ วัดเจตคติ คุณลักษณะ ตัว A นะคะ ก็คือวัดด้วยการเราสัง- สังเกตนักเรียนได้ค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้นะคะ Learning Active นะคะ และนี่คือตารางของแผนของพวกเรานะคะ ก็จะมีสาระสำคัญ มีวัตถุเชิงพฤติกรรมนะคะ วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมค่ะ ก็มีตัว K ตัว A ตัว P นะคะ มีสาระการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ สื่อและแหล่งเรียนรู้ค่ะ แล้วก็มีวิธีวัดประเมิน เครื่องมือ และประเมินผลเกณฑ์ค่ะ จำนวนชั่วโมงนะคะ รายละเอียดของชิ้นงาน และภาระงานกำหนดส่งการติดตามความก้าวหน้าค่ะ เรามาดูสาระสำคัญกันก่อนนะคะ ช่องแรกเลย ก็คือต้องเป็นการจัดการทรัพยากรในการผลิตสินค้าและการบริการการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่าการนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์นะคะ ก็จะมีนักเรียนสามารถบอกวิธีการประยุกต์ใช้ในเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดำรงชีวิตประจำวันทั้งครอบครัวและโรงเรียนและชุมชนได้ค่ะ เรามาดูสาระการเรียนรู้นะคะ คือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่าค่ะ นำหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อดำรงชีวิตอย่างมีดุลยภาพค่ะ ก็นี่ก็คือจะเป็นการที่แบบว่าทำให้เราเห็นว่าแผนการของเรานะคะ ก็จะมีอยู่แบบประมาณนี้นะคะเรามาดูสื่อใบงานของเรานะคะ สื่อของเรานะคะ ก็จะมีใบงานวงล้อพอเพียงนะคะอ่ะของพวกเรานะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยการที่เป็นเศรษฐศาสตร์นะคะ วิชาเศรษฐศาสตร์ พวกเราต้องสอนวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะอ่าบอกไปแล้วนะคะ คือเรื่องโรงเรียนพอเพียงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ หนึ่ง บอกวิธีการประยุกต์ใช้ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ในการดำรงชีวิตทั้งครอบครัว โรงเรียน และชุมชนได้ค่ะ สอง นำความรู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่าย สาม ตระหนักถึงคุณค่า ความพอเพียงและการประยุกต์ใช้ในครอบครัวชุมชนและโรงเรียนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัว คิดว่าเราสามารถประยุกต์ใช้ได้แบบไหนกันบ้างคะ เรามาดูตัวแรกเลยนะคะ หนึ่ง สามารถประยุกต์ใช้โดยการที่เรามีพื้นที่ว่างในบ้านให้เกิดประโยชน์ คือใช้พื้นที่อะค่ะ ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ คือเราสามารถอ่ะภายในบ้านเนี่ย เราสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็แบบแบ่งไปเลยค่ะ ปลูกผักสวนครัวได้ไหม ปลูกดอกไม้ หรือจะสร้างบ้านสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะมีการปลูกผักสวนครัวใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้พื้นที่ในบ้านแล้วก็คือ อย่างที่แจ็คบอกเลยว่า อ่า เราต้องมีการปลูกผักสวนครัวค่ะ มีการเลี้ยงไก่ บ้านใครมีการเลี้ยงไก่บ้างคะ แล้วมีเลี้ยงปลาด้วย บ้านใครมีการเลี้ยงปลาบ้างคะ อ่ะ สอง เรามาดูร่วมมือกันประหยัดทรัพยากรพลังงานในโรงเรียนค่ะ สาม ก็คือเราสามารถลดการสร้างขยะในโรงเรียนได้นะคะ เรียนรู้การดัดแปลงสิ่งของเหลือใช้ต่างๆกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อีกนะคะ อ่า ในข้อนี้นะคะ อยากจะยกตัวอย่างว่าการลดการสร้างขยะในโรงเรียน นักเรียนสามารถทำการง่ายๆได้เลยนะ ก็คือแบบว่าสามารถแยกขยะ รีไซเคิลออก ขยะเปียกขยะทั่วไปอย่างเงี้ย ก็สามารถช่วยลดขยะในโรงเรียนได้แล้ว หรือว่าเรานำพวกหลอดพลาสติกหรือแก้วพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งของที่เหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ คือเราสามารถมาทำโมบายหรือสิ่งของที่แบบว่าเป็นสื่อการเรียนรู้ให้สำหรับเด็กได้นะคะ เรามาดูข้อที่สี่นะคะ สมุดที่ยังใช้ไม่หมด นักเรียนสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมคะ ใช้ใช้ได้แน่นอนค่ะ ก็คือ อ่ะ อย่างหลักๆเลย ครูพี่แจ็คนะคะ ชอบการที่แบบว่านำสมุดเก่าๆมา เอาเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ที่มองเห็นเลย คือชอบคณิตศาสตร์ ก็คือจะนำมาทำการทดเลข ลบเลข อย่างเงี้ยค่ะ คือก็นำมาใช้ใหม่ หรือว่าเราจะมาพับ เรามีแฟน เราก็สามารถพับรูปหัวใจ หรือรูปดาว หรือรูปสัตว์ต่างๆ หรือเอามาวาดรูประบายสีต่างๆ เขียนข้อความดีๆ ให้กับตัวเองได้นะคะ เพื่ออะไร เราไปดูหน้าถัดไปนะคะ การที่เราปลูกไก่ อ่ะ ปลูกไก่ <laughs> ไม่ใช่นะคะ การที่เราเลี้ยงไก่ไว้ในบ้าน มันช่วยอะไรคะ ช่วยที่จะนำไข่ไก่อะค่ะ หรือปลาที่เราเลี้ยงไว้ในสวนในที่เราทำสวนกันนะคะ มาทำเป็นอาหารกลางวันให้ครอบครัวของเราหรือให้นักเรียนรับประทานได้ค่ะ ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อสมุดหนังสือหรืออุปกรณ์อื่นๆได้ อย่างเช่นที่ ครูพี่แจ็คได้บอกไปว่าสมุดเก่าๆอย่างเงี้ยสามารถทำอะไรได้บ้าง เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเอากระดาษตัวใหม่ อย่างเช่นกระดาษ ดับเบิล เอ อันใหม่อย่างเงี้ยมาใช้ทดสมุดหรือทำอะไรก็ได้ แต่สมุดเก่าๆยังสามารถทดเลขหรือวาดรูปได้ หรือจะเขียนอะไรลงไปก็ได้นะคะ มันสามารถทำให้เราแบบไม่ต้องไปตัดต้นไม้ยูคาเพื่อมาทำกระดาษ เอ สี่ ใหม่ได้ค่ะ นำปลาและไข่ไก่ไปจำหน่ายตามชุมชนเพื่อเป็นรายได้ให้แก่โรงเรียนนะคะ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและพอมีพอกิน ไหนใครมีการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงบ้างเอ่ย บ้านใครที่ได้ทำเศรษฐกิจพอเพียงบ้างคะ ยกมือให้ดูหน่อย <laughs> อ่า ต่อไปเป็นการขั้นสอนนะคะ คืออย่างแรกเลยเราก็ต้องมารู้จักความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงกันก่อนนะคะ อ่า ก็จะเป็นสามห่วงสองเงื่อนไขเนาะ สามห่วงก็คือนี่เลยค่ะ มีสีเขียวสีชมพูสีน้ำตาลนะคะ ก็คือสีเขียวก็คือมีความพอประมาณ มีความมีความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันความเปลี่ยนแปลง อ่า เงื่อนไขนะคะก็คือความรู้หรือความรู้นะคะ มีสติปัญญารอบรู้รอบคอบระมัดระวัง แล้วก็มีคุณธรรมนะคะ มีความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนสามัคคีแบ่งปันค่ะ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมศาสนา สมดุลยั่งยืนพร้อมกับการรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้จะมีคำถามชวนคิดค่ะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีกี่ห่วงเมื่อกี้ได้บอกไปแล้ว มีกี่เงื่อนไขคะ อ่ะ ก็จะเฉลยเป็นในๆนะคะ ก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สามห่วง สองเงื่อนไขนั่นเองค่ะ เราย้อนกลับไปดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็คือสามห่วงก็มีความพอประมาณ มีความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน ความเปลี่ยนแปลง แล้วเงื่อนไขล่ะคะ มีความรู้ มีคุณธรรม ความรู้ก็คือมี wisdom มีความรู้ มีความรอบคอบ มีความระมัดระวัง แล้วก็มีความคุณธรรมนะคะ เราก็ต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน สามัคคี และแบ่งปันนะคะ เราดูมาดูคำถามชวนคิดนะคะ นักเรียนจะประยุกต์ใช้ในโรงเรียนของเราได้อย่างไรนะไหนตอบมาหน่อยสิคะว่ามีคำถามชวนคิดตัวเนี้ย ก็คือเราจะสามารถประยุกต์ใช้ในโรงเรียนเราได้ยังไง อย่างที่แบบยกตัวอย่างไปเลยนะคะ มีการขุดบ่อเลี้ยงปลา มีการเลี้ยงไก่ ง่ายๆเลย ถ้าเราไม่อยากจำเป็นต้องแบบเลี้ยงไก่หรือขุดเลี้ยงปลา ก็ปลูกผักสวนครัวนะคะ คือนักเรียนก็สามารถปลูกผักในโรงเรียนปุ๊บ แล้วนี้นักเรียนอาจจะจะมีการนำแบบว่าครูขาช่วยซื้อผักบุ้งหนูหน่อย ครูขาช่วยซื้ออ่ะผักตัวนี้ตัวนี้ของเราหน่อย แล้วก็สามารถเก็บไปฝากทางครอบครัวเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ แล้วเราก็มีรายได้เก็บเล็กๆน้อยๆไว้ไปซื้อขนมซื้อสิ่งของที่เป็นประโยชน์ต่อต่อตัวเราได้นะคะ เราดูมาดูขั้นปฏิบัติกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มโดยแต่ละกลุ่มนะคะ ต้องคละเพื่อนที่เรียนเก่งและปานกลางและอ่อนอยู่ด้วยกันนะคะ ต่อมานะคะ ก็นี่ก็จะเป็นสื่อการเรียนรู้ของเรานะคะ ของเราก็ได้ทำอ่า วงล้อพอเพียงนะคะ ก็จะมีการให้ตัวแทนนะคะ ออกมาหมุนล้อเพื่อนำโจทย์มาแสดงสถานการณ์จำลองให้คุ้มค่ากับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ให้นักเรียนออกมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งของนั้นๆอย่างคุ้มค่าค่ะ เรามาดูใบงานของเราบ้างนะคะ ใบงานที่หนึ่ง โรงเรียนพอเพียง หนึ่ง แนวทางการปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้อนี้นะคะ ข้อที่สองนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากโรงเรียนพอเพียง เรามาดูเฉลยข้อแรกกันก่อนนะคะ แนวทางการปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีการแนวการตอบแบบนี้นะคะ ก็คือใช้พื้นที่ว่างในโรงเรียนให้เกิดประโยชน์ อย่างเช่น มีการปลูกผักสวนครัว มีการเลี้ยงสัตว์ มีเลี้ยงปลา มีเลี้ยงไก่นะคะ เฉลยข้อที่สองก็คือ โรงเรียนมีวัตถุดิบสำหรับนำไปประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน หากมีปริมาณมากก็จะสามารถนำไปขายสร้างรายได้ให้แก่โรงเรียนค่ะ ทีนี้มีบทสรุปมาให้ทุกคนนะคะ ก็จะเป็นการนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาใช้ในโรงเรียน เช่น การร่วมกันใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดคุ้มค่า ส่งเสริมการใช้พื้นที่ว่างให้ให้กับโรงเรียนให้เกิดประโยชน์ค่ะ และมีการดัดแปลงสิ่งของที่เหลือใช้เป็นการปลูกฝังนิสัยค่ะ อดออม คือนำเงินออมมาแล้วมีการสร้างความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่อตนเองและสังคมและส่วนรวมนะคะ เครื่องมือของเรานะคะ ก็จะมีใบงานแบบทดสอบและมีการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนค่ะ นี่ก็จะเป็นตัววัดและประเมินผลของเรานะคะ นี่ก็คือหน้าตาใบงานของเรา น่ารักใช่ไหมคะ เรื่องโรงเรียนพอเพียงของเรานั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบทดสอบนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็พบกับพวกเราใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ